หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรายังเตรียมพร้อมอยู่นะครับพี่หมูพี่นกฮะ วันนี้ทาง พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกนะครับก็ เป็นประธานประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกครั้งที่ 2/2569 นะครับเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มันยังมีสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ทางโฆษกกองทัพบกฮะพลตรีวินไทยสุวารีบอกว่านะทางในที่ประชุมเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้กำชับให้กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2เตรียมความพร้อมของกำลังในทุกพื้นที่สามารถปฏิบัติการได้ทันทีเลยถ้า มันมีสถานการณ์ที่นำไปสู่การใช้กำลังทหารนะครับนอกจากนี้ก็ มีการกำชับให้กับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะ ถึงความสำคัญของการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะทุกมิตินะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารรวมไปถึง การต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อให้ เกิดความเข้าใจในบริบททั้งหมดแบบรอบด้านแล้วก็จะนำไปสู่ความสามารถในการชี้แจงข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วครับพี่บูพี่นกฮะวันนี้ ผู้บัญชาการทหารบกนะครับเรียกว่าประชุม นะหน่วยที่ขึ้นตรงกับกองทัพบกเตรียมพร้อมทุกเวลากำชับเอาไว้ในที่ประชุมครับ
ก็ดีถือว่าได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ นะครับ จากทางผบ.ทบ.ซึ่งผบ.ทบ.นี่ไม่เคยให้สัมภาษณ์เลยนะ ตกลงว่าใครไปง้าง ให้สัมภาษณ์ได้เนี่ยจะถือว่าเก่งมากนะครับ
ครับ
ก็มี หลายคนทหารหลายคนบอกว่าดีแล้วที่แกไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ
อืม
ก็เห็นแบบนี้แหละ
มันมีผล
ถือว่า อยากทำอะไรเนี่ย ก็หลายคนเชื่อมั่นในบิ๊กปูคนนี้ ผบ.ทบ.นะ
ครับ
คราวที่แล้วที่สนับสนุนให้บิ๊กกุ้ง แม่ทัพกุ้ง
อืม
ไปจัดการกับเขมรเนี่ยนะครับ ก็คนนี้แหละนะครับ
ครับ
ก็ผบ.ทบ.บิ๊กปูนี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่าบิ๊กกุ้งเพื่อนรุ่นเดียวกันเกษียณไปก่อนอายุมากกว่า ก็มาทำงานอยู่ ก็รอเวลาตัดสินใจเท่านั้นสำหรับผบ.
อืม
ทบ.คนนี้ว่าจะยังไง ก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอด แต่ว่าตอนนี้คนที่ประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ แม่ทัพภาค2คนปัจจุบันเนี่ย
อืม
หนักเลย หนักเลยนะ
ครับนี่คนยังไม่เชื่อเหรอครับพี่หมู
คือนับตั้งแต่ มันมีนับตั้งแต่ขาที่7
คนยังไม่เชื่อเหรอ เออ
ขาด นะ
อะฮะครับ
นับตั้งแต่ขาที่7ขาดเนี่ย
อืม
แม่ทัพภาค2คนนี้หรือเปล่าที่จะต้องเรียกได้ว่าต้องเป็นคนนำ ต้องเป็นคนที่เสนอ ว่าจะ
อืม
บุกไปตุ้ยตุยกับพวกเขมรได้แล้วว่า ว่าเรามีความชอบธรรม มากเลยเพราะเขมรเนี่ยละเมิดข้อตกลงปฏิญญาใดๆแม้กระทั่งปฏิญญาล่าสุดเนี่ยก็เท่ากับว่าเขมรละเมิดนะ เป็นความชอบธรรมที่เราจะต้องไปจัดการกับทางเขมรได้แต่ทำไมแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้เสนอไม่ได้เสนอที่จะไปทำในการไปบุกตะลุยไปเอาคืนอย่างเรียกว่าในทางทหารเนี่ยมันมีวิธีการเอาคืนอย่างพอเหมาะพอสม
อืม
พอสมควรเหตุเนี่ยมันมีวิธีการตอบโต้ได้อยู่นับตั้งแต่ขาที่ขาดมาทหารขาที่7เนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่นับว่าปราสาทคณา
ครับ อืม ครับ
ก็มีข่าวว่าเขมรเนี่ยมัน สร้างกระเช้าขึ้นมาแล้วนะ ปราสาทคณา
อืม
สร้างกระเช้าแล้วอย่างเงี้ยหรือพรานหิน8ก้อนนี่ก็เขมรนี่ก็จ่อแล้ว แล้วมีจุดอื่นๆนี่เขมรมันก็ขนคนขึ้นมา แล้วแม่ทัพภาคที่2เนี่ย ยังนิ่งอยู่อีกแต่ล่าสุดที่
อืม
ถูกวิจารณ์เพิ่มเติมก็คือกรณีที่ ชัดเจนแล้วยืนยันกันแล้ว ว่าเขมรเนี่ยมาตัดลวดหนาม หรือมาเอาลวดหนาม ของกองทัพไทยกองทัพภาคที่2เอาไปขาย
อืม
มีหลักฐานมีอะไรต่างๆแล้วก็ยอมรับกันแล้ว เออ สรุปว่านิ่งเลยนี่ก็เลยถูกวิจารณ์เลยนะครับไม่รู้ว่ายังไง
อืม ครับ
อืม
เนี่ยฮะ
อีกด้านหนึ่งเลยฮะอีกด้านหนึ่งเนี่ยมาเลเซียก็ร้อนก้นเลยนะ
ฮะ
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนาย <coughs>
อันว่า
อันว่า
อันวา อับราฮิมเนี่ยนะอันวาอับราฮิมเนี่ยนะได้ให้สัมภาษณ์ที่กรุง ไนโรบีในประเทศเคนยานะระบุว่า ได้รับโทรศัพท์นะจากนายอนุทินชาญวีรกูล นะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของประเทศไทยเป็นการส่วนตัว นะเมื่อเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน เพื่อขอให้มั่นใจว่าข้อหาที่แพร่สะพัดเกี่ยวกับบทบาท ของมาเลเซียในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานั้นเป็นเรื่องไม่ยุติธรรมและไม่เป็นความจริงนะ
อืม
โดยย้ำข้อเท็จจริงว่ามาเลเซียเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกใน ประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาเท่านั้น นะครับการตัดสินใจทั้งหมดเป็นเรื่องของฝ่ายไทยและกัมพูชา นะฮะ และนายอันวายังวิจารณ์กลุ่ม การเมืองบางกลุ่มในมาเลเซียว่าตื่นเต้นเกินไปที่จะประณามรัฐบาล แม้ว่าบทบาทของมาเลเซีย ในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย จะมีความชัดเจนก็ตาม นะ นายอันวากล่าวว่าเป็นเรื่องน่าตกใจที่นักการเมืองบางคนมีพฤติกรรมราวกับว่าการตัดสินใจนั้นทำโดยบุคคลคนเดียว ในขณะที่ความจริงแล้วมีกระทรวงและหน่วยงานด้านความมั่นคงหลายแห่งเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหม รวมไปถึงผู้นำเหล่าทัพด้วยนะครับ แล้วก็ มีรายงานข่าวว่านายอนุทินนั้นมีกำหนดเดินทางไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในวันพุธที่ 26 คือพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
คาดว่านายอนุทินและนายอันวาจะประชุมณทวิภาคีเพื่อหารือ แนวทางเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซีย แต่ล่าสุดรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลระบุว่านายอนุทินได้ยกเลิกภารกิจงานต่างๆนอกทำเนียบรัฐบาลและภารกิจลงพื้นที่ต่างจังหวัดในสัปดาห์นี้ เช่นเดียวกับวันที่ 26 พฤศจิกายนนายอนุทินได้ยกเลิกการเดินทางไปเมือง ปุตาจายาและ กรุงกัวลาลัมเปอร์ นะของประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการเพื่ออยู่มอนิเตอร์ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะฮะ นี่ก็ เป็นข่าวนะฮะจาก อันวาอิบราฮิมกับคุณอนุทินนะฮะ ก็ทำให้ คุณอันวาเนี่ยร้อนก้นมากกับเรื่องปัญหาแก้ไข เรื่องของไทยกับกัมพูชาแล้วมัน ไม่ได้ผลอย่างที่คิดนะฮะก็ถูกการเมืองนะภายในประเทศโจมตีนายกรัฐมนตรีอันวานะอย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็แทนที่จะได้ดอกไม้
ผมเห็นนักวิชาการหลายๆคน พี่นพ
ครับ
เออผมเห็น
ครับ
ผมเห็นนักวิชาการหลายๆคนเขาบอกว่านะฮะอันวาอิบราฮิมเนี่ยกำลังจะหมดหน้าที่เดือนธันวาคมหลายคนบอกว่าโอ้ นักวิชาการเขาบอกอย่าไปคุยเลยอันวาอิบราฮิมในช่วงนี้มันไม่มีเกิดประโยชน์แล้วเพราะว่าอีกเดือนกว่าๆเท่านั้นเองก็จะหมดอำนาจเป็นประธาน อาเซียนแล้วนะครับคนที่จะไปคุยก็คือของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
อืม ครับ ฟิลิปปินส์ครับครับ
ฟิลิปปินส์เขาบอกว่าจะเป็นผู้นำอาเซียนในปีหน้าไง
อืมอืมอืม
เออ มันก็เป็นไปได้นะครับพี่นกว่าอันวาอิบราฮิมเนี่ยจะร้อนก้นนะฮะพอก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ากระตือรือร้นหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะฮะหารือเรื่องของไทยกับเขมรไง
อืม
นะแต่พอ
อืม
ผ่านไปแล้วนี่กำลังจะหมดอำนาจหรือเปล่า ก็เลยให้อันวาอิบราฮิมอาจจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจผมไม่แน่ใจนะ ฮะ
อืม
ก็พยายามเคลียร์ตัวเองหรือเปล่า
อืม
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 เพราะว่า
ก็โดนโจมตีหนักอ่ะโดนโจมตีหนัก
อ่า ก็สทรทุกเรื่องอ่ะ
ครับ
<chuckles> ครับ
อืมอืม
โอ้ยอย่าไปคิดเลยว่าระดับนี้เขาจะกลับตัวกลับใจนะครับเพราะว่าเขาก็มีวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นเขาอยู่แล้วเขา
ครับ อืม
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็ทำเป็นถอย
อือฮึ
แล้วเสร็จปุ๊บก็มีจังหวะเขาก็ตะปบใหม่
อืม
อือฮึ
มีอะไรเขาก็ทำเป็นถอยมีจังหวะเขา
อืม
ครับ
ก็ตะปบใหม่
อืม
นี่คือสัญชาตญาณของ
อือฮึ
นักการเมืองอยู่แล้ว
อืม
เป็นเรื่อง
ครับ
อืม
ปกตินะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาจะถอยดีแล้วที่คุณอนุทินไม่ไปนะครับยกเลิก
อืม
ครับ
ไปเลยไปทำไมปุตตาใจยาก
อืม ใช่
อืม
ก็
ไปก็มีผลเสียมากกว่าเพราะว่า
ว่าถ้า เออ
ตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมที่หาดใหญ่มันรุนแรงมาก
ถูกต้อง
แล้วมันก็จะ
ครับ
กระจายไปที่ลักงูอะไรไปอีกใช่ไหมฮะ
อืม
ถึงขั้นที่ต้องอพยพ100%นะ
ครับ
เราไม่ต้องเห็นภาพเราก็รู้แล้วนึกออกแล้วว่า
อืม
มวลน้ำเนี่ยมันจะขนาดไหนใช่ไหมฮะ
อือฮึ
อืม
ที่ถ้าไปต่างประเทศนี่นะ ถ้าไม่ได้อะไรมาจริงๆจังๆนะ เสียแน่นอน นะ
ครับ
เสียแต้มแน่นอนนะครับ
อืม ใช่ แล้วก็เดี๋ยวก็ชาวบ้านก็ถามอีกคุณอนุทินไปคุยทำไมกับอันวาอิบราฮิม
อืม ไปคุยอะไรอีกเออ
ไป ไปแอบคุยอะไรกันไปคุยกันทำไมทั้งๆที่เป็นสทรอยู่แท้ๆนะฮะ
อืม อืมอืม
ถ้ากลับมาโอเคถ้าบอกว่ามีเรื่องอะไรดีๆไปบัฟอันวาได้ก็คือแบบว่าไปประณาม บอกว่าเฮ้ยคุณ
อืม
ครับ
ทำมากเกินไปคุณทำเกินความเป็นประธานอาเซียนคุณมายุ่งเกี่ยวคุณไปลากเอาอเมริกาเข้ามาไปชี้หน้าต่อว่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเป็นพระเอกแน่คุณอนุทินนะแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้ไปจัดการแบบนั้นเนี่ย
ครับ
แบบนี้ก็ เดี๋ยวกลับมาก็ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เปล่าๆอยู่แก้ปัญหาในเมืองไทยดีแล้วนะครับ
อืม
และอีกล่าสุดถ้าไปดูความเคลื่อนไหวของฮุนมาเนต นายกของกัมพูชาท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าฮุนมาเนตต้องออกมาอธิบายอะไรยาวๆนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮุนเซน ได้ออกมาอธิบายอะไรยาวๆจึงมีข้อสังเกตอย่างนี้ลุงนกพิชาติท่านผู้ชมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับ
ตอนนี้เนี่ยสื่อโซเชียลของเขมรเนี่ย กำลังแผลงฤทธิ์กำลังเริ่มแผลงฤทธิ์
อือฮึ
คือคนเขมรเนี่ยได้เริ่มเข้าถึงโซเชียลมากขึ้นหลังจากที่อเมริกาเนี่ยเขาได้จัดการทะลวง
อืม
Single Gateway นะครับเขาบอกว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยแบบนี้มันไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องทะลวง
ครับ
Single Gateway พอทะลวง Single Gateway ที่เคยคุมได้ นะก็ปรากฏว่าข่าวสารตอนนี้ก็ประชาชนคนเขมรก็เริ่มเข้าถึงโซเชียลแล้วก็เริ่มกล้าอะไรต่างๆเริ่มคำถามมากขึ้น คำถามมากขึ้นเสียงเริ่มดังมากขึ้นก็เลยทำให้ต้องมาตอบอะไรยาวๆหรือเปล่านี่ก็คือคำตอบอีกคำตอบหนึ่งล่าสุดจากฮุนมาเนต นายกของกัมพูชาเขาก็ยืนยันว่าการที่รัฐบาลกัมพูชา มาร่วมสำรวจกับทาง JBC ของไทยอะไรต่างๆนี้นะฮะ เป็นเรื่องที่ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแน่
อืม
รัฐบาลเขมรทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบสูงสุด ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของชาติเขมรมากที่สุด ไม่ได้เป็นการ มาร่วมกับไทยในการเสียอธิปไตยให้กับไทยแต่อย่างใด นี่แสดงว่า มีคนไปกล่าวหานะ ว่า
อือฮึ
ไอ้การที่ทางเขมรเนี่ยนะครับมาร่วมกับไทยเนี่ยในการสำรวจ หลักหมุดโดยเฉพาะหลักหมุดที่ 42 ถึง 47 เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่จะเสียอธิปไตยของเขมรประมาณอย่างนั้น
อืม
นะเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาอธิบายอย่างนี้ครับตามข้อตกลง ของกรรมาธิการเขตแดนร่วมกัมพูชาไทย ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงจะส่งคณะสำรวจร่วม เพื่อดำเนินการสำรวจและปักหมุดเขตแดนชั่วคราวหลักกิโลเมตรไม่ใช่หลักกิโลเมตรหลักเขตที่ 42 ถึง 47 และหลักเขต 52 ถึง 59 เขาหมายถึงฮุนมาเน็ต ผมสังเกตเห็นการถกเถียงของสาธารณชนนี่เฮ้ยฮุนมาเน็ตเริ่มเห็นการถกเถียงของสาธารณชนพิชาติ
อืม ครับ
ถึงการตั้งคำถามและข้อกังวลจำนวนมากบนโซเชียลมีเดียนี่ไง
อืม
นี่คนเขมร
กำลัง
จำไว้เลยเข้าถึงโซเชียล
กำลังจะบอกว่าคนเขมรเริ่มดู Social ได้
เริ่มดูโซเชียลเริ่มเห็นของจริงเริ่มเห็นความจริงเมื่อก่อนเป็น
อืม
single gateway คุมข่าวไงออกข่าวได้ด้านเดียวบอกทหารเขมรตาย6คนนะครับ
ครับ อืม
แต่ทีนี้เอาละ เขาเห็นถึงข้อถกเถียงของสาธารณชนเห็นถึงการตั้งคำถามเห็นถึงข้อกังวลจำนวนมากบนโซเชียลมีเดีย เกี่ยวกับการสำรวจและการกำหนดเขตแดนชั่วคราวในพื้นที่เหล่านี้ ผมขอย้ำว่าการสำรวจและปักหมุดเขตแดนชั่วคราวไม่ใช่ภารกิจใหม่แต่เป็นการสานต่องานที่คณะทำงานชายแดนของทั้งสองประเทศได้ดำเนินการร่วมกันมาเกือบ 20 ปีแล้ว สำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนได้ยืนยันเมื่อเร็วๆนี้ว่านับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2006 คณะสำรวจร่วมได้ตรวจสอบตำแหน่งที่แน่นอนของหลักเขต 74 หลัก ที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างอินโดจีนกับสยามได้กำหนดขึ้นระหว่างปี 1919 ถึง 1920 ขณะเดียวกันความพยายามก่อนหน้านี้มุ่งเน้นไปที่การระบุตำแหน่งที่แน่นอนของหลักเขตในช่วงหลักเขตที่
อืม
42 ถึง 47 และ 52 ถึง 59 แต่ยังไม่มีการปักปันจริงบนพื้นดิน ดังนั้นการสำรวจและการวางหมุดเขตแดนชั่วคราวในปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแบบเป็นขั้นตอนเพื่อปักปันเขตแดนอย่างสมบูรณ์ตาม MOU 2000 คือหมายความว่าก็คือ MOU 2543 นั่นแหละ
อืม
TOR 2003 และรายงานการประชุม JBC ครั้งก่อนๆ และคำแนะนำเชิงเทคนิคที่สองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน ซึ่งการสำรวจหลักเขตเหล่านี้ รวมถึงช่วงหลักเขต 42-47 และ 52-59 ดำเนินการด้วยความระมัดระวังและรับผิดชอบสูงสุด โดยอาศัยเอกสารทางกฎหมายในยุคฝรั่งเศส โดยเฉพาะรายงานการประชุมของกรรมการเขตแดน ปี 1908 ถึง 1909 และปี 1919 ถึง 1920 ผมขอชี้แจงว่าวัตถุประสงค์ของการสำรวจและการวางหมุดเขตแดนชั่วคราวนี้ไม่ใช่เพื่อกำหนดขอบเขตของการได้พื้นที่หรือเสียพื้นที่ วัตถุประสงค์หลักคือการกำหนดเส้นแบ่งเขตแดนจริงบนพื้นดินที่ถูกต้องและชัดเจนระหว่างกัมพูชาและไทยโดยอ้างอิงเอกสาร ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสและกฎหมายระหว่างประเทศ และขอย้ำว่า รัฐบาลกัมพูชายึดถือหลักการไม่ละเมิดอธิปไตยและมูลภาพแห่งดินแดนของประเทศเพื่อนบ้าน แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงไว้มุ่งมั่นแน่วแน่ต่อการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาโดยไม่ประนีประนอม ซึ่งหลังจากสำรวจเสร็จสิ้นคณะทำงานร่วมจากทั้งสองประเทศจะประเมินสภาพการอยู่อาศัยจริงของผู้อยู่อาศัยทั้งสองฝ่ายตามหมุดเขตแดนชั่วคราวที่มีเป้าหมายเพื่อหาทางออกที่สองฝ่ายยอมรับร่วมกันบนพื้นฐานของการเคารพต่ออธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนร่วมกัน โอ้โหนี่อธิบายแบบละเอียดยิบเลยเป็นขั้นเป็นตอนเป็นฉากเลยฮะว่า ยังไงก็ตามทีจะต้องมีสเต็ป1 2 3 4เป็นแบบนี้นี่ละเอียดมากเลยนะในอันที่จริงพี่ชาติลุงนกนะครับ
ครับ
ครับใช่
ผม